พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก มนุษย์ทั้งหลายปรารถนาจะได้รับผลสำเร็จและมีชีวิตที่ดี และสิ่งใดที่จะทำให้ได้มุ่งไปสู่จุดหมายนั้นได้ คริสตชนจึงต้องพิจารณาทบทวนให้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อปรารถนาจะทำให้ชีวิตดีขึ้น ดังนั้นก่อนอื่นเราต้องรู้จักหนทางที่จะช่วยพ้นจากความชั่วร้าย ทำให้ความทุกข์คลายลง และมีความสุขมากยิ่งขึ้น ซึ่งในเฉลยธรรมบัญญัติได้กล่าวถึงการที่ประชากรต้องเลือกระหว่างชีวิตและความตาย ความดีหรือความชั่ว ซึ่งเขาทั้งหลายต้องตระหนักว่า พระเจ้าทรงมีพระทัยกรุณาต่อประชากรอย่างยิ่ง เพราะพระองค์ทรงรักและโปรดปรานมนุษย์ เขาจึงควรที่จะเดินตามทางพระเจ้า และปฏิบัติตามพระวาจาที่พระเจ้าตรัสสอน เพื่อจะทำให้รู้ว่าการทำสิ่งดีทั้งหลายตามพระองค์นั้นนำสู่ความสุข พระคัมภีร์วันนี้จึงเห็นถึงการที่โมเสสเสนอย้ำให้ประชากรเลือกระหว่างชีวิตและความตาย เลือกคำอวยพรหรือคำสาปแช่ง และหนทางที่ท่านแนะนำก็คือ การต้องเลือกพระเจ้าที่จะนำทุกคนไปสู่ชีวิต พวกเขาต้องเชื่อฟังและซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า เพราะการปฏิบัติตามพระเจ้าอย่างดี ทำให้ได้รับสิ่งต่างๆตามพระสัญญา คนทั้งหลายควรที่จะทำสิ่งต่างๆตามบทบัญญัติ เพราะพวกเขาควรที่จะรักพระเจ้าและรับใช้พระองค์ ถ้าหากผู้เป็นประชากรของพระเจ้า กลับหันเหออกไปจากพระเจ้า ละทิ้งการรับใช้พระองค์และไปนับถือรูปเคารพ พวกเขาก็ต้องพบกับความพินาศ คริสตชนจงเลือกหนทางของพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงปรารถนาให้มนุษย์ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดี พระองค์ไม่ทรงมุสาเหมือนพระเจ้าอื่นๆ เช่นทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียงเกียรติยศ พระเจ้าเหล่านี้มักเข้ามาผจญและล่อลวงให้เราต้องหลงผิด เพราะสิ่งเหล่านี้สามารถให้เราได้เพียงแค่ความสะดวกสบายฝ่ายร่างกาย แต่ไม่สามารถให้ความสุขที่แท้จริงในฝ่ายจิตได้เลย คริสตชนจึงยิ่งต้องเชื่อมั่น และไว้ใจในหนทางของพระเจ้า โดยเฉพาะเมื่อต้องเผชิญความทุกข์ยากลำบาก เพราะภายหลังจากที่มนุษย์ไม่นบนอบเชื่อฟัง มนุษย์ได้ตกต่ำลงอย่างยิ่ง วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราสามารถตระหนักเสมอว่า ไม่มีความรักใดยิ่งใหญ่กว่าความรักของพระเจ้า พระองค์ประทานพระพรมากมายในชีวิตของเรา เราจึงต้องเลือกพระเจ้าและซื่อสัตย์ในหน้าที่ต่อพระองค์
โปรดรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด